สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็ตรงกันกับวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้นะคะในเขตพื้นที่ของบริเวณ พัทยานะคะ ก็อุณหภูมิแตะอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ วันนี้นะคะหญิงก็มาทำธุระนะคะ เขตบริเวณพัทยาเหนือค่ะเพื่อนๆ ก็นะคะเริ่มต้นตั้งแต่นะคะ ตรงพัทยาเหนือนะคะ ตรงบริเวณแถวท่ารถรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆ มาจนถึงนะคะเขตของบริเวณ ชายหาดนะคะของพัทยาค่ะจนถึง Walking Street นะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่บริเวณห้าง Terminal ทเวนตี้วัน นะคะ Terminal ทเวนตี้วัน นะคะ แล้วก็นั่งรถสองแถวชมเมืองนะคะ ไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ แดดร้อนมากๆค่ะวันนี้ค่ะ พัทยานะคะ ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงนะคะ การระบาดอยู่นะคะเพื่อนๆ รวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ อากาศร้อนร้อนมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนออกไปไหนเท่าไหร่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ แล้วก็รวมถึงเขตพื้นที่ของจอมเทียนด้วย ก็ไม่มีการแออัดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อากาศปลอดโปร่งนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆก็สามารถออกมาเดินเล่นได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ ออกมานั่งรถนะคะ หรือ เดินออกกำลังกายก็ได้ค่ะเพื่อนๆ อุณหภูมิสูงหน่อยนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆนะคะ ก็เหมาะกับการเดินเล่นนะคะ อุณหภูมินะคะสูงตอนนี้นะคะที่หญิงถ่ายทำก็ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ เพื่อนๆก็ดูบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่พัทยาเหนือค่ะ นั่งรถสองแถวนะคะ เลยมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนช่วงกลางวันนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นแบบไม่ต้องตัดต่อเลยนะคะ ก็คือเขตของพื้นที่ของพัทยาค่ะ ตรงนี้ก็ผ่าน พัทยาเหนือสายสามมานะคะ ซอยสามด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็ตรงมาเรื่อยๆค่ะ จนถึงห้างเซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลบีชค่ะเพื่อนๆ ยังไม่ถึงนะคะ ค่อยดูบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แดดนะคะ แรงมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็ ใกล้จะถึงสี่แยกพญากลางค่ะเพื่อนๆ จำได้ไหมคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ด้านหน้าที่เห็นนะคะ ก็จะมี Hard Rock Cafe นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ บริเวณ Hard Rock Cafe นะคะ เลยไปก็เท่าที่เห็นนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแยกที่เราจะไป พัทยากลางค่ะ ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายก็ไปพัทยากลางค่ะเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวก็เห็นค่ะเพื่อนๆ ตรงรถด้านหน้าค่ะเลี้ยวซ้ายนะคะ อันนี้ก็จะไปพัทยากลางนะคะเพื่อนๆนะ ตรงไปค่ะก็ไปทาง Walking Street นะคะ แล้วก็จะเห็นห้างเซ็นทรัลค่ะด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะห้างเซ็นทรัลบีชนะคะเพื่อนๆช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ คนก็วิ่งเข้าห้างค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ในการรักษาความสะดวกนะคะของห้างแล้วก็ความปลอดภัยก็เว้นระยะห่างพอสมควรนะคะเท่าที่เห็นนะคะ ก็ประมาณ สอง เมตรค่ะเพื่อนๆนะคะ เราไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ ตรงไปก็จะไปทาง Walking Street นะคะเพื่อนๆ ก็จะผ่านไม้ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ อันนี้ก็คือห้างไม้นะคะเพื่อนๆเลยเซ็นทรัลไปนะคะ ก็จะเข้าสู่เขตของอ่าพัทยานะคะ ก็จะใกล้กับซอยยาโมโต้นะคะเพื่อนๆ ตรงด้านหน้าของเราตรงแมคโดนัลด์ก็คือซอยยาโมโต้ค่ะเพื่อนๆ และก็ตรงไปนะคะเลยซอยยาโมโต้ไปหน่อยก็จะเป็นห้าง Royal Garden Plaza ค่ะเพื่อนๆอากาศร้อนมากๆค่ะเพื่อนๆ ขออภัยนะคะ เพราะว่าหญิงนั่งรถสองแถวนะคะเพื่อนๆ หญิงเอารถไปให้ทางครอบครัวใช้นะคะ ที่ต่างจังหวัดค่ะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ ในการไปหาหมอของคุณแม่ค่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวหญิงก็ไม่ค่อยได้ใช้รถค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้สองแถวสะดวกสบายดีนะคะ แล้วก็ส่วนมากหญิงก็ทำงานที่กรุงเทพด้วยค่ะเพื่อนๆ เพียงช่วงนี้นะคะ การระบาดนะคะของเอ่อเชื้อนะคะ หญิงก็ทำงานที่พัทยาค่ะ work from home นะคะเพื่อนๆถึงแล้วค่ะ เขตของเอ่อหน้าบริเวณด้านหน้าของ Walking Street ค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ห้า นาทีค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ